รางวัลที่หนึ่งอะเด้อ
ฮะแม่ยังแม่ฮะ
รุดแล้วรุดแล้ว
อะไรแม่รางวัลที่หนึ่งป่ะแม่
รางวัลที่หนึ่งเขาหยิบให้เลย
มาอันนี้คือหลุดใช่ไหมแม่
ไม่ได้หยิบเองหลุดมาแล้ว
หลุดมาแล้ว
เข้าตรง
โอ้
ๆแล้วกันเว้ากันอ้อมบ่แม่นนั่นน่ะตัวเล่าน่ะตัวเล่าน่ะพะนะ
เมื่อวาน
ไปไสมา
เขาจำได้ป่ะแม่
ซุ่มมันก็เจ้านั่งเบิ่งหมอลำนั่นล่ะ
โอ
ก็เจ้าแนมเบิ่งหน้านั่นน่ะตัวเล่าน่ะเบิ่งในโทรศัพท์แม่นแม่นแม่นไปไล่โทรศัพท์งอกงอกงอกแม่นเจ้าบ่นี่ฮะ
้
แม่นเจ้าบ่นี่
แม่นเจ้าบ่นี่พะนะ
เออ
เด้โทรศัพท์ว่าเฮาเบิ่งจ้ะ
ครับ
แม่นซั่นดอก
หลุดมาแล้วใช่ไหมครับแม่
นี่นี่ นี่ล่ะตัวเล่านี่ล่ะตัวเล่านะสีกันอยู่มับมับมับ
ไปเบิ่งหมอลำเขาก็ท้วงติ
อืม
อื
ช่วงอยู่มับมับมับ
ม
นะแม่ หลุดมาแล้วใช่ไหม
รถมาแล้วไปคำชะโนดกับหมปานนั้นปานนั้นอีหยังรถพวกลอตเตอรี่
มันแล้วก็ห่มขายลอตเตอรี่เนาะ
อืม
เออ
บ่ว่าบ่ทางหมุนมาโอ้ตาย
บ่ยากรางวัลที่หนึ่งให้ติแม่
คนดังเนาะคนดัง
ก็เปิดรถตอนนี้กูจะขึ้นรถฉันหรอก
ไปหยิบรางวัลที่หนึ่งมาหรือยังแม่
เป็นยังไงเราหยิบมาไปเลย
อยู่ว่าแล้วไม่ใช่เกตกับเกต
โอ้
หือเจ็ดกับไผ
แสดงว่านี่พ่อไปหยิบรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเหรอครับนี่
เขาเขาดึงมาให้เขาดึงมาให้มันสองเจ็ดเจ็ดป่ะแมันว่าวัน
สองเจ็ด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 
อืมเขาดึงมาให้ไหมซุ่มอัน
คือเอาสองเจ็ดหั่นนี่
ซุ่มโทรศัพท์เอิ้นซุ่มมันนั่นอยู่อันน่ะเขาดึงให้เลยไหม
ก็เอารางวัลที่หนึ่งเห็นแล้วเนาะ
ครับ
เขาบ่ได้ดึงเอาซ้ำไหม
เออ
เขาดึงมาให้เลยสองใบไหมเมื่อนั้นไหมเอาแม่เอาเอา
เอ้ย
เอามาโซ่นี่เป็นหยัง
แม่เอารางวัลที่หนึ่งแม่แม่อยู่
เอามาโซ่นี่เป็นหยังให้เขาดึงให้
อยู่ไสล่ะพ่อเฒ่าอ้วน
เดี๋ยวให้พ่อกินข้าวก่อน
อยู่ไส
เพื่อ FC อยาก
เออ
เรากิน
ไปหยิบ
แส
ข้าวกัน
นำ
แสดงว่าหลุดมาแล้วใช่ไหมครับนี่
หลุดมาแล้ว
โอ้
ด้วยนะ
หลุดมาแล้ว เจ็ดเจ็ดเจ็ดบ่แม่สามตัวเนี่ย
แม่น
โอ้โ
ป๊
เขาเจ้าดึง
ห
าดคือไปดึงตัวนั้น
ให้ได้บ่ได้ดึงเองเด้ อีซี่มันดึงให้นะซุ่มมันขายลอตเตอรี่มันดึงให้เลยไหม
เขาคุ้มดึงให้
โอ้
เอาแม่เอาเอาแม่เอาหนูดึงให้แม่เราเด้อนี่หนูดึงให้แม่เราเด้อนี่อยู่
เอ้ย
เอาดึงไม่หยังคือว่าเขาว่าบ่ว่าบ่บ่บ่ฟังทีนี่ซั่นดอก
เออ
อืม
ฉันออกอีหลีเอ๊ะอันอันพวกขายลอตเตอรี่ช่วงนั้นก็เสียดายว่ะ
พวกขายลอตเตอรี่
เออ
เอาบ่แม่ดึงให้เราเด้อดึงมาหยัง
ต้องรอนะครับ
โอ้มันอีหยังบุมีแต่เลขเจ็ดกับเลขเจ็ด
เอา ได้ได้ได้ยินว่าพ่อฝันเหรอครับผม ฝันยังไงพ่อ
โอ้ก็ยังเอามาเบิดเงาเบิดนั่นแท้
เอาจักแล้วเนาะ
ฝันว่าจังไดพ่อ
เอามาเบิดเอา
สองเก้าห้าเจ็ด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 
สองเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
มันจะเจ็ด
เรียกเขายัดใส่มือให้
เขายัดใส่มือให้
เขายัดใส่มือให้
ว่าถ้าถือตัวนี้แล้วบ่นะ
เออ
อื ม
อันนี้หลุดมาแล้วปะเนี่ย
เออคันถึกตัวนี้ก็คือจั่งสิอั่นอั่นอั่นคือจั่งสิหัวขวัญพวกขายให้อยู่
อิหยังสองเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แม่นบ่น่ะ เออนี่ล่ะ
สองเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดโอ้
นี่แหละ
ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้
ว่าสิบ่ให้คนเบิ่งนำดอก
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่เนี่ยแม่
ว่าสิบ่ให้คนเบิ่งก็เลยบ่อันนั้นดอกเอาไว้กันบ่ให้เห็นเบิดบ่ให้เห็นเลขเด็ด
ไม่เลขเด็ดแสดงว่าเลขหลุดมาแล้วเนี่ยนะ
แม่กายฝันอีก
ว่าบ่ซื้อบ่ซื้อก็ยังสิอยากให้นั่นอยู่
เอาว่าบ่เอาบ่เอามันยังดึงมาให้เสยอยู่เนาะ
โอ้ครับผม
เว้าบ่ฟังกันซั่น
หยิบมาฝันดีบ่ล่ะแม่
มาก็มาฝันล่ะฝันเอามาฝันว่ายายไปขอเลขหมายเลขโทรศัพท์ยายนี่ล่ะขอหมายเลขโทรศัพท์แม่หมู่สิโทรไปหาหมู่ว่ากูบ่เห็นบักยันโดนแล้วยายขอโทรศัพท์เบอร์โทรเจ้าแหน่ข้อยโทรไปหามันดอกว่าซั่นเบอร์ใดมาข้อยเขียนให้ข้อยดูยายเลาก็เลยเขียนให้เก้าเก้าเก้าหกหกหกสาม
ครับ
อืม
สามสามพะนะเอา
โอ
มันก็สิไม่ได้
อ๋อ
้
ตองแท้ซะเลขน่ะแล้วมันเข้าแล้วบ่ก็ทันยายซั่น
อืม
เอาแต่เลขตองให้แหม
อืม
หกหกหกสามสามสาม
เออนั่นล่ะเลาให้มาเบอร์โทรศัพท์น่ะ
ครับ
อันแรกก็สามสามหูกระตุงอยู่ดิล่ะ
แม่นมันก็ตรงกันตั่ว
อืม
นี่นะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะเนาะสองเก้าห้าเจ็ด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 
รางวัลที่หนึ่งตั่ว
เขาก็หยิบให้จังสั่น
เขาหยิบให้มันดึงมาเลยแหมบ่ได้ว่าสิเอาเดะมันพอลงรถบ่ทันลงฮอดรถที่มันดึงปุ๊ดมาให้เอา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 พะนะ
เอ้ยเขาเอาโชคมาให้นะแม่เนาะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งแม่เอายัดยัดยัดพะนะมันยัดมาให้กำเอาบ่เอาพะเนี่ยก็เอาคืนให้เขาเอาคืนอยู่มันบ่เอาคืนเฮ็ดจั่งใดมันบ่เอาแหม
อืม
แล้วก็บ่ยัดใส่เพิ่นจัก10 ใบเนาะ
ก็เลยได้ซื้อเอาซะ
ก็เลยดึงเอาก็เราก็เลยเอาซะสองร้อย
เขาเขาเขาว่าจังไหนเขาว่ารางวัลที่หนึ่งป่ะแม่
มันว่าอิหยังบุที่แรกก็ได้
รางวัลที่หนึ่ง
นี่ล่ะ
เลขที่ออก
หนูดึงให้แม่คนแรกนี่พะนะมันว่า
อ่ารางวัลที่เท่าไหร่แม่
รางวัลที่หนึ่ง
มันว่ารางวัลที่หนึ่งเอาโลดแม่เอาโลดพะนะเอา
เลขที่ออก หนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง
คือว่าจั่งซั้นว่าซั้นเนาะคือว่าเอาโลดแม่เอาจักใบละอยู่นี่ร้อยหนึ่งสิสองใบก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ โอ
ก็บ่ล่ะแม่สองใบนี่ก็สองร้อยตั่วพะนะมันว่าอีนั่น
้ อ
อืม
ลง
ืม
ว่า
รถไปว่าทันได้ว่าสิย่างเนาะ
คนสิบ่กันคนสิบ่
ห่มมาตึงโลดเนาะ
ลัก
บ่แน่เดะอาจสิถูกเนาะ
กะตีเอาบ่
เนี่ยโตเลามาแล้วเนี่ยๆตัวจริงเลามาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่
สิบแปดล้านพู้นเดะอยู่นี่
ฮะ
ฮะ
สิบแปดล้านอยู่นี่
สิบแปดล้าน
เออ
ใส่ละพ่อสิบแปดล้าน
จักล้าน
อยู่ในนี่
เนี่ย ในนี้ป่ะ
เออ
อืม
คัก
เออ
เลขอักเอาปะเนี่ย
อย่าลืมลูกเด้อ
เออ
ปาด
เออ
สิบแปดล้านว่าซั่น
สิบแปดล้านนี่อยู่นี่
สิบแปดล้านแม่ไก่รู้ไหมครับเนี่ยสิบแปดล้านนี่พ่อโสนี่
บ่บ่รู้บ่รู้บ่รู้นำเลาเพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อ
บ่เราบ่รู้
โอ
เลขอักเอาติ
เลาเป็น
้
พ่อ
ผู้ซื้อ
เลขสิบแปดล้าน
ครับ
เบิ่งเด้อคันออกมา
ไหน สิบแปดล้านบ่พ่อเฮ้ยขักขนาดนี้พ่อเนี่ย
เอาเด้อสิบลีอยู่ไสบัดนี้
โอ้เก้าสามหก
ฮะ
บัดนี้อยู่ไสติ
ถ่ายมัน
เออ
ก็สิปิดฝาส้วมออกแล้วก็จะลงในใต้ส้วม
อืม เป็นแต่ตายเหม็นตายเน่าอยู่เว้ย
อืม
เอาบ่คัน
โอ้สิบแปดล้าน
เอาอันนี้กาแฟมันเย็นแล้วเด้น่ะ
แต่ว่าอันลงไปทางอันบ้านนาเยียเมื่อวานนี้เขาเจ้าเว้าสู่ฟัง เขาซื้อเลขแม่กายเบิดบ้านว่าซั่น
เอา
เนี่ยเห็นเขาเจ้าว่า
อันนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนใช่ไหมครับนี่
เออ
บ่
โอ้เปิดเผยช่องแรกเลยใช่ไหมครับนี่
หมอก็อยู่ หมอก็อยู่นี่ล่ะหมอก็สินั่นมาหมอก็สิให้เบิ่ง
โอ้
โอ้แต่บาทนี่
นี่ล่ะ
ปาดรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นแต่อั่นยายดำกับผัวมาหั้นก็บ่ได้เว้าให้เลาเบิ่งเดะบ่ได้เว้าให้เลาฟังเดะ
เอา <laughs> ได้ไม่ครบอีก เอาแล้วทีนี้พ่อที่เสียไปแล้วมาไหมครับแม่
มันก็มาแต่มื้อพู้นล่ะแต่มื้อเลามาบอกแต่มื้อพู้นล่ะว่าเลขหกพู้นล่ะเลข36พู้นล่ะ
อืม
ครับ
อยู่ไสเลาบ่ว่างมั้งเลาไปเฝ้ากองสลาก
เลาบ่มาเดะ
มันเหลือสามหมื่นหนึ่ง
เหลือไกล
ที่จริงปกติ
แต่เรา
มือแล้วเนาะ
เลาสิ
เราไปเฝ้ากองสลาก
ปกติเลาสิมามื้อปกติเลาสิมาวันพระเลยมาหา
ครับ
บัดนี้เลาบ่มา
อืม
บ่เห็น
โอ้
ยกเมื่อยบ่ฮะมาดู
แต่วันนี้โชคดีเนาะมาเจอรางวัลที่หนึ่งนะแม่เนาะ
อืม
อืมโชคดีมาเจอรางวัลที่หนึ่งนำพ่อใหญ่โสนำแม่กายบ่มีดอกแม่กายบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่พอใบ
เอา สิบ่ได้ปิดซอยมื้อนี้อีหลีบ่
อืม
โอ้ยให้มันได้ปิดอีหลีนะแม่สาธุ
สาธุ
อืม
เก็บบัตรบ่
มันได้ปิดนะทางนี้ก็สิเอาตำรวจมาบ่เอาตำรวจมาคุม
เออ
เออ
ทางนี้ก็สิทางนี้ก็สิปิดให้อปไปจอดพู้น
อืม อืม
โอ้ยให้เดินมาไกลแท้ละแม่
เลย ย่างเข้ามา
โอ
จังว่าคือสิได้ย่าง
้ย
จอดทางพู้นย่างเข้ามา
ไกลแต่หั้นนี่ นอนอยู่นี่โลดเป็นหยัง
ปิดซอยเลี้ยงเลยบ่แม่
โอ้ย บ่บ่ให้เข้าจักทาง
โอ้
ปิดประตูไว้เลย
ปิด
โอ้เขา
แต่
ประตู
เจ้าว่าคันแตกโป้งอีหลีสิเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่พะนะเขา
คนย่างมากินบ่ติ
เออ
บินฟรีเขาว่าเขาโทรมาถาม
เออ
เออ
แม่น
แตกโป้งก็แตกตั่ว
ก็แฮ่งดีตัวได้เงินเนาะ
สิได้ มันสิได้มาหาแม่พะนะเขาลางคน
แจกพร้อมอืม
เออ
ว่าสิขี่เครื่องบินมื้อเช้าอีหนึ่งโทรมาถามแม่ว่า แม่ รถไฟฮอดอุดรมีบ่ว่าซั้นมีซั้นดอก
เออ เขาสิมา
มีแน่นอนว่าซั้นดอกมาโลด
เออ
มาจากไสล่ะแม่
ซั้นดอก
เขา
คันออก
เดี๋ยวนี้เขา
สิมา
36น่ะเขาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังตัด
เขามาแต่กรุงเทพบ่มี
นั่นทางรถไฟความเร็วฮอด
อ
ฮะ
หนองคายอยู่
ืม
มีเด้รถไฟมาอุดร
ก็น่ะมีตั่ว
เขาก็ว่าเพิ่นเขามาจากไส
เขาสิมาหาอยู่บ้านพู้นแหม
อืมเขาอยู่ทางกรุงเทพบ่
เขาทางกรุงเทพเขาอยู่กรุงเทพ
โอ้ยก็มีแหละเนาะรถไฟมาอุดรเนาะ
เขาอยู่แถวพัทยา
ครับ
เขาว่าคันมีรถไฟบ่แม่ฮอดอุดรบ่ซั้นมีมีหลายโพดว่าซั้นดอก
โอ้
คันเข้าตัวนี้น่ะมาเลยว่าซั้นดอกไปรับเอาอยู่สถานีรถไฟดอกว่าซั้นดอก
แนวทาง
ครับ
โอ้คันคันถือเขาขี่รถไฟมาเลยติงวดนี้
คันขี่รถไฟมาเพราะลางคนสิลางคนสิขี่เคียงมา
ตัวไหนแม่ตัวไหนนี่
มาลงสนามบินว่าซั้น36ว่าซั้นโอ้ย
สามหก
สิให้พ่อโสมารับหนูเด้อแม่เด้อว่าซั้นอีหนึ่งว่า
อืม
แน่นอนมาเลยคันออกตัวนี้มาโลดว่าซั้นดอก
อ๋อ
อืม
สามหกแม่นว่าแม่
แม่นบอกเขาน่ะ เขาโทรมา
ครับ
โอ้แต่ว่าเว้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 าพื้นอยู่นี่
บอกเมื่อคืน
อั่น อั่นเป็นตาเหลือโตนเพิ่นอยู่ดอก
อื
พู้นล่ะ
ม
เพิ่นสิมาน่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าน่ะเพิ่นเพิ่นอยู่
ครับ
อั่น ไสล่ะปัตตานี
โอ้ไก่เนาะ
โอ
ยะลาพู้นน่ะ
้
โอ้แส
ปัตตานียะลก็มี
สขาจะลา
แสดงแสดงว่าถ้าเกิดเขาได้โชคเขาก็ต้องมาอยากมาเนาะมาหาแม่เนาะ
อืมอยากมา
แม่นผู้หนึ่งว่า
ปาดที่
นั่นแหล้ว
ผู้
โธ่ว่า
งวดที่แล้วนั่นอยู่ไสเนาะอีนางอีนางมันเว้าสู่ฟังอยู่อยู่ใกล้กับหม้องมันอยู่กรุงเทพนั่นล่ะ
ครับ
มันว่าเขาได้บ่แม่นน้อยเดะมันเว้าให้ฟังมีหนูถูกน้อยกว่าหมู่ว่าซั้นมันว่า
เออ
นอกจากนั้นเขาเจ้าได้ผู้ละหลายอยู่เดะแม่ว่าซั้น
คือบ่ติด
หลายหลายนี่เท่าไหร่แม่
ก็สิว่าผู้ละสี่ห้าหกหมื่นนี่ล่ะผู้ละแสนนี่ล่ะ มันว่ามันบ่ได้นำเขา มันว่ามันเสียใจอยู่นี่เอาแก้มือใหม่ตั่วก็เลยว่าจั่งซี้บอกมันคันเข้างวดนี้ล่ะมาหาแม่โลดว่าซั้นดอกไปแน่นอนหนูไปหาแม่แน่นอนอยู่แม่อยู่หม้องใดเกาะว่าซั้น
โอ้ เออ โอ
แม่ก็อ้ยู่อุดรพู้นล่ะมาโลดซั้นดอก
ครับ
ขี่รถไปลงสนามบินโลดแล้วสิพ่อไปหาอยู่สนามบินดอกว่าซั้นเออ บอกมัน อีหนึ่งก็อยู่กาฬสินธุ์ก็สิมา
ก็
อีหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดก็สิมา อยู่อำเภอธวัชพู้นเด้สิมาหา
อ
โอ
บ่ต้อืง้มาหาอยู่พี้ดอกถ้าไปหาอยู่ร้อยเอ็ดวันที่สิบโลดซั้นดอกเดือนหน้าแล้วสิเมียอยู่ว่าซั้นดอกว่า
ม เออ
ครับแล้วเลขหลุดรางวัลที่หนึ่งในตัวไหนแม่
มันก็สิบ่336นี่บ่
ฮะ
หลุดรางวัลที่หนึ่งออกมาออก36ซั้นแหล้ว
ที่เขาหยิบรางวัลที่หนึ่งให้นะตัวไหน
เออรางวัลที่หนึ่งเขาหยิบให้แล้วบ่
เขาเขาคุ้มเอาให้ไหมเขา
เออ
แม่นหยังล่ะเหรอลืมแล้วเดะ
นี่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 
นี่เด้
โอ้นี่บ่
สองเก้าห้าอ
เออ
โอ
หย่าง
โอ้เขาหยิบรางวัลที่หนึ่งให้
้ สองเก้าห้าเจ็ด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 ว่าซั่นรางวัลที่หนึ่งของพ่อใหญ่โส
โอ
โอ้ใส่ยกมาเบิ่งแหน่
้
ของพ่อโสเด้อนี่เด้อ
อันเขาคุ้มดึงให้เลย
เขาคุ้มดึงให้นี่ล่ะของพ่อโสรางวัลที่หนึ่งอยู่คำชะโนดเพิ่นดึงให้เนี่ย
โอ้
งง
เปิดเผยครั้งแรกเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
งงเลยว่ะ
งงเลยติ
เอาเรียก ได้มาจากคำชะโนดอยู่ต้นไม้แต่ยังทายมาเห็นไป
ย่างอั่น
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วครับ
ย่างบ่ทันได้ลงรถแล้วเสียเงินแล้วนี่
โอ้เขาเอาโชคมาให้แล้วพ่อ
โอ
อืม้เขาเอาโชคมาให้บ่ทันลง
เขาส่งมาให้เขาคุ้ม
อืม
ฮอดรถเขาแล่นโหตึงมาหารถเนาะปานแมงเม่าเนาะ
เขาคุ้มซื้อเลย โอ้เขาเขาจื้อแม่กายได้
สองเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้
แม่น เบิ้นอย่างเดียว
เบิ้ลอย่างเดียวเนาะแม่เนาะอันนี้เป็นเลขหลุดนะครับผมเลขหลุดลงรางวัลที่หนึ่ง
แม่ซื้อรถมาจาก งวดที่หนึ่ง
คือเขาเอาลอตเตอรี่มาให้พ่อ
แม่นเขาเอามายัดให้เลยนี่ว่าบ่
แม่น
มักบ่พ่อตัวนี้มักบ่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่
เอาบ่เอาก็บ่ฟัง อืม
จักซื่อๆอยู่
ซื้อ
แต่ว่าเขาเอาให้
ตัวใดก็ซื่อๆเบิด
ๆอืม
ก็บ่มีตัวอืมนั่นก็ซื่อๆอยู่
บ้านมัน เขาละเอาให้เนาะ
เออมันนั่นมันก็เป็นซื่อๆอยู่
เขาบ่ได้คิดว่าเขาสิมาดึงให้เนาะย่างไปบ่ทันลงฮอดรถบ่ทันได้แล้ว
อืม
อัน
อยู่โหมาหารถไปเนาะ
อืมแม่นอยู่
คันคันบ่มันจั่งซี้ส่วนหลายเลขมันจะเข้าอยู่แต่ว่าคันมันนี่โอ๊ย
บ่ทัน
เหมือนใช่ไหมเอาแล้วแจ้งข่าวขันน้ำมนต์หน่อยครับแม่วันไหนครับผม FC ถามมาหลายหลาย
มื้ออื่นวันที่สิบห้ามื้ออื่นมื้ออื่น
อืม
มืออื่น
แต่ว่ามาฮอดมื้อแลงนี่ล่ะจักสิจักสิมาฮอดยามใด
สองทุ่ม
ค่ะ
ขันน้ำมนต์นั่นน่ะ
แรงวันที่สิบห้า
แม่น
ครับ
ก็ FC ก็
ห้ามมากางมุ้งรอเด้อ
ระวัง นะคะเด้
รอก่อนตั่วคันบ่รอก็บ่ได้เดะ
ออัน คือแม่กายจะบ่มีกลุ่มเนาะจ้ะเนาะให้ระวังนะคะเพจปลอมนะคะ
ไม่มีครับ อืม
ระวังคือบ่มีการดึงเงินเข้าดึง FC เข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะ
ไม่มีไม่มีนะครับผมไม่เสียเงินครับ เข้ากลุ่มอะไรไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีเสียเงินอะไรนะครับ
บ่มีดอกแม่กายเล่นบ่เป็นเล่นเบิ่งได้แต่หนังเท่านั้น
เออ ดูแก่คลิปเจ้าของเฉยๆนะแม่เนาะ
เออเบิ่งแต่คลิปเจ้าของแล้วก็เฮ็ดหยังบ่เป็นดอก
อืม ครับผม
โทรมาหลายคนแล้วเด้มาย้ำความนี่
อืม เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
มาถามพ่อใหญ่
เอาเดี๋ยวมาดูลอตเตอรี่ก่อน หยิบลอตเตอรี่คลิปนี้จะเป็น
อืมลอตเตอรี่พ่อโสน่ะ
ลอตเตอรี่พ่อโส เป็นแนวทางนะครับ